ไอ้พี่น้องกินนั่นโมโห <laughs> ลุกขึ้นมาหนึ่งเข่าแล้วพี่น้อง นี่ ใกล้สุกแล้วครับ แม่บ้านเพิ่นก็ยังไปบัดอยู่ครับ เลยมันนุ่งเข่าแตะเศร้าเลย อืม มันบอก น้องอุ๋งอิง <laughs> เบิ่งมานำ นั่งเฝ้าหมอเขามานำ เมื่อคืนนี่เล่นอยู่เมียงพลครับนี่ เล่นอยู่เมียงพล งานฟรีพี่น้องคนอาญะเลย <laughs> น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง สุดยอดเลยครับ คนหลายครับน้อง อ่า <laughs> ยืนเหมือนกันจนสอดแจงนะจ้าว่าท่านว่า ลมหนาวเมื่อคืนนี่หนาวแห้งลมยังคักเลยครับลมเบิดขึ้นเลย อ่าผมไปนอนเฝ้าต้นแตงโมอ่ะโอ้ยลมยังคักเลย อ่า นี่ <laughs> นี่ thank you คนหลายมาพี่ <laughs> เบิ้งยำได เบิ้งยำไดมวนยำนั้นพี่น้อง น้องอุงอิง อ่า อืม หนาวมาก หนาวคักเมื่อคืนนี่เบิ้งนั่ง ใส่เสื้อไอ้ กันนั่นนะครับ พี่น้อง เสื้อแขนยาวลมมันแห้งไหมลมแห้งลมหมดคืนเลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ครับลมยังคักเลย อ่า <coughs> แล้วงานฟรีนะเมื่อคืนเนี่ยอยู่ อ่า อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ คนอาญาครับ <coughs> เดี๋ยวอยู่วัดสักแพงครับ วันที่สิบกุมภาพันธ์เนาะ ก็จะเดินทางไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิงครับผม นี่ครับอ่า อืม เดี๋ยวนี้น้องเก่งพี่น้องอ่า <coughs> เดี๋ยวนี้น้องอุ๋งอิ๋งเก่งครับ เก่งแห้งมาขึ้นอืมเดี๋ยวนี้ครับ <coughs> น้องขึ้นเวทีนี่บ่บ่บ่มีพ่อโจก็สบายเลยพี่น้องอ่าพ่อโจก็ว่างมือได้แล้วครับ เพราะว่าน้องอิงนี่ทำหน้าที่แทนได้เบิดเลย <laughs> สุดยอดแห้งอ่าอุ๋งอิง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จังซี่เลยพี่น้องตื่นขึ้นมาก็อ่า ต้องเบิ่งเบิ่งน้องอิงก่อนพูดละจนหกฮอดหกโมงพูดละเออขอไปเฮ็ด อ่าทำหน้าที่เจ้าของนะ เดี๋ยวก็จะออกไปสวนหมักแตงโมตอนเช้าๆนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลมแห้งนะมันมันมันพัดเอาไอ้เฟี้ยงไหมพี่น้องที่เขาปิดหมักแตงโมไว้ไหมออกเดี๋ยวนกเดี๋ยวอีกาหรือนกเอี้ยงมันเห็นมันจะไปจ่อครับอ่าต้องเอาไปปิดแล้วครับคืนนี้น้ำหมอกก็มีเลยลมมันแห้งแล้วมันมันแห้งอากาศมันแห้งเย็น น้องอุ๋งอิง สาวน้อยมหัศจรรย์อีหลีพี่น้อง ผมเสียดีน้องอุ๋งอิงนี่ครับ เพราะว่ามันมันเกิดกับเฮาโอ้ผมถือว่าผม อ่า เรื่องที่ว่ามันเลียเซียเนี่ยมันเกิดขึ้นกับผมหลายอย่างแฮงพี่น้องอ่าอย่างเช่นผมเฮ็ดช่อง YouTube นี่เนาะผมเริ่มต้นเฮ็ดมาบ่มีติดขัดเลยพี่น้อง อ่า ผมก่อนผมนั่นผมก็อธิษฐานนำกับน้องนำนะอธิษฐาน อ่าขอให้ อ่าพอเฮ็ดไอ้ช่อง YouTube นี่ขอให้เปิดสร้างรายได้ได้ อ่า ขอให้ได้ตังค์นะ การตั้งค่าหรือการอ่ายืนยันตัวตนอย่างนี้ แบบเฮ็ดที่เดียวผ่านเลยแต่ผมก็แปลกใจแห้งเลยมันเป็นเป็นเรื่องที่แบบมหัศจรรย์ไหมอ่าผมเห็นหลายๆช่องเนาะที่เพิ่นเฮ็ดกัน บางคนเฮ็ดมาปีสองปีก็ยังบ่ได้ตั้งอยู่อ่าหรือบางที่ก็ไปตั้งค่าไปยืนยันก็บ่ผ่านนะขอพินก็บ่ผ่านแบบนี้ครับ หลายช่องครับที่ที่เฮ็ดแล้วบ่ประสบความสำเร็จเนาะอันนี้ผมเฮ็ดแค่หกเดือนพี่น้องได้ตังค์ไหมเออผมผมก็แปลกใจแห้งเลยว่าเออว่า ผมก็บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วเรื่องนี้เนาะ มันเป็นเรื่องแบบความเชื่อไหม อ่าเฮาศรัทธาเฮาเชื่อนะเชื่อมั่น เฮาก็เฮ็ดไป เออปรากฏว่ามันมันราบรื่นหมดเลยพี่น้องอ่า บ่มีอุปสรรคหยังเลยครับ ถือว่าสุดยอดแห่งน้องอุ๋งอิ๋งนี่ถือว่า อ่า เยี่ยมมากๆครับ อ่า มันจะเป็นนำบารมีน้องหมอที่มันเนาะซอยเฮานะซอยเฮาประสบความสำเร็จอ่า <coughs> อธิษฐานตลอดนะเวลา เวลาผมทำคลิปทำหยังก็ขอให้ ปังๆเด้อขอให้ พอเปิดสั่งให้ได้ได้ให้ได้ ให้ได้มีรายได้นะสิได้ไอ้ส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดมาไล่ให้หลาว่าซั่น ก็ปรากฏว่า อ่าเฮ็ดไปออกไปก็ถือว่าโอเคครับผม อ่ายอดวิวแล้วก็ ผู้ติดตามก็ถือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า <coughs> ถือว่าดีมากๆครับ นี่ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้องอ่า <coughs> มื้อละคลิปมื้อละหยังไปนะครับอ่า เพราะว่างานเฮาก็มี ผมก็มีงานประจำอยู่ครับผมก็ซ่อมรถนะซ่อมรถ <coughs> ว่างผมก็ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งไปให้เคลียร์ให้กำลังใจนะครับนะ <coughs> เพราะว่าอยู่แถวศรีสะเกษนี่ก็ยังมีงาน หลายอยู่ครับอ่า ปีที่แล้วนั่น หลายแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าก็ยังมีอยู่ เอ่อมีทุกเดือนล่ะเดือนละสี่ห้ามื้อเนาะศรีสะเกษก็ <coughs> ก็ไปให้กำลังใจตลอดครับ อ่า <coughs> เอาพี่น้อง เข้าสุกแล้ว <laughs> เดี๋ยวดีไซน์เขากันครับผมเอา คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับก่อนพี่น้องอ่า ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามครับผม ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ